อัปเดตอะไรใหม่ๆใน Microsoft Teams ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ และทุกเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้ คลิปนี้จะมาเฉลยครับว่าเข้าไปดูตรงไหน คลิปวิดีโอนี้ไม่มีความลับ มีแต่ความรักที่อยากจะแบ่งปันครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับ ผมจะพาไปดูในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 12 สำหรับเรื่องของ Microsoft Teams แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับ Teachdent Share ด้วย และใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปเรียนรู้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ คลิปแรก ๆ ของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง 12 คลิปละ วันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้ถึงนะครับ แหล่งเรียนรู้ดีๆนะครับ แหล่งอัปเดตอะไรใหม่ๆใน Microsoft Teams เพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องเข้ามาที่ Microsoft Teams นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปมาเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเข้าได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากไปอัปเดตไปเรียนรู้นะครับ คลิปที่ Microsoft Teams เนี่ยเขาทำไว้ให้เนี่ยเราจะไปตรงไหนนะครับ มีอยู่ 2 วิธีการด้วยกันนะครับ 1 นะครับให้ไปที่แท็บ General นะครับ หรือว่าทั่วไป แล้วกดไปที่คำว่า เปิดคำถามที่พบบ่อยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับแท็บเมนูที่เป็นว่าหัวข้อการฝึกอบรมนะครับลองกดมาดูเนาะการฝึกอบรมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็จะมีนะครับบท เรียนนะครับ แนะนำนะครับเกี่ยวกับ Microsoft Teams ซึ่งแบ่งเอาไว้เป็นหมวดหมู่ แล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เอาไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถอดบทเรียนให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มานำเสนอให้กับทุกท่าน แต่ถ้าเกิดใครอยากดูเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพรวมของ Microsoft Teams ตั้งค่าและกำหนดเอง ทีมและ Channel นะครับ อัป โหลดและค้นหาไฟล์จัดการแชททำงานโดยใช้โพสต์และข้อความนะครับ จัดการประชุมกิจกรรมและการแจ้งเตือนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายที่สามารถที่จะเข้ามาเหมือนอบรมกับ Microsoft Teams ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่า เราอยากอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ย เราจะกดไปตรงไหนนะครับ เราก็กดไปที่แท็บเมนูที่เขียนว่ามีอะไรใหม่นะครับ มีอะไรใหม่นะครับ ก็จะมีไทม์ไลน์นะครับ เรียงตามวันตามเดือนเลยว่ามีการอัปเดต มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับนะครับขนาดของการประชุมและการแชทของการประชุมเพิ่มเป็น 300 นะครับ สูงสุดเป็น 300 คนนะครับ หรือวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการ ประชุมนะครับที่ได้รับการปรับปรุงใน Safari นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีการ ใช้งานนะครับ Microsoft Teams บน Safari เนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าที่ผ่านมาก็จะมีการนะครับ อย่างวันที่ 5 มิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็มีการเพิ่มขนาดของกลุ่มแชทนะครับเป็น 250 นะครับ ก็จะเรียงเป็นไทม์ไลน์เอาไว้ตรงนี้พร้อมกับมีรูปภาพ มีคำอธิบายมากมายเลยนะครับว่าสิ่งที่มีการปรับอัปเดตใหม่สำหรับ Microsoft Teams เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อทุกท่านได้เข้ามาเจอแล้ว ได้เข้ามาอ่านแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยไปทดลองใน Microsoft Teams จริง ๆ ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากเข้าตรงนั้นเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาอีกอันนึงได้โดยกดตรงที่วิธีการใช้งานนะครับ มันก็จะแยกเป็น หัวข้อเอาไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดมาที่หัวข้อก็จะมีวิดีโอให้ดูเช่น 5 สิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรก เชิญบุคคล ทีมแบบฟรีปะทะทีมแบบธรรมดานะครับ เรื่องราวการอัปเกรดเริ่มต้นใช้งานจัดการองค์กร ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถอ่านข้อมูลต่างๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมกดเข้ามาอ่านเกี่ยวกับ Microsoft Teams และ Microsoft Teams ที่เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบฟรีก็ใช้ได้ 500,000 คนต่อองค์กรนะครับ แบบธรรมดาแบบ Microsoft Teams เวอร์ชันเต็มเนี่ยก็ไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ หรืออย่างพื้นที่เก็บนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบฟรีก็ได้2 กิกะไบต์นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบตัวเต็มก็ได้1เทราไบต์แล้วก็อื่นๆ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาอ่านนะครับ เข้ามาดูคลิป เข้ามาฝึกอบรม แล้วก็เข้ามาอัปเดตอะไรใหม่ๆ ใน Microsoft Teams ได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเนื้อหาสั้นๆ แต่ผมมั่นใจว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน 100% นะครับ แล้วถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วและเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการทุกๆรายการของ Teachdent Share ได้ที่เว็บไซต์ www.teachdentshare.com นะครับ พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า ผมจะพาไปดูวิธีการในการแชร์ข้อมูลที่เราโพสต์ ไปใน channel อื่นๆ อย่างรวดเร็วที่สุดเผื่อใครอยากลดระยะเวลา และรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกขี้เกียจนะที่ต้องมา ลงข้อมูลใน6/1แล้วก็ไปลงข้อมูลใน6/2ลงข้อมูลใน6/3มีวิธีไหมลงครั้งเดียวแล้วให้ไปทุกๆทับ ทุกๆ channel ที่เราต้องการเลย คลิปหน้ามีคำตอบครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ